สวัสดีค่ะคุณฤทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำลิดตุลากันครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกุมพันตุลากันค่ะ วันนี้ก็มานวดหมูแดดเดียวค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ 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 สูตรหมูแดดเดียวค่ะ เอาคุณฤทธิ์ค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ
สวัสดีครับสำลิดตุลากันครับ
เสื้อสวย เสื้อสวยหล่อด้วย เอ้า วันนี้มาทำอะไรคะคุณฤทธิ์คะ ทำหมูแดดเดียวค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับ ช่องครัวคำพันธุ์ตุลากันค่ะ อ่ะ ใส่อะไรบ้างคะ ซอสฝาเขียว กระเทียม สับ ใส่อะไรบ้างคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยว เอฟ ซี บอกว่าเทจวกเทจวกอะไรบ้างล่ะเนี่ย หมูหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ใส่ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีค่ะ น้ำปลาครึ่งทัพพี น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพี กระเทียมสับครึ่งทัพพีค่ะ แล้วก็น้ำมันงาหนึ่งทัพพีค่ะ ผงนัวไปช้อนชาค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็มาดึกหน่อยค่ะ สองทุ่มครึ่ง ไปดูคุณพ่ออยู่ค่ะ ไปดูแลคุณพ่อคุณแม่เข้านอนค่ะ ไปทำภารกิจอะไรต่างๆ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ เพิ่งเสร็จค่ะ เสร็จแล้วก็เพิ่งมาเนี่ยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง สูตรเด็ดเคล็ดลับอยู่ที่สูตรนะคะ สูตรของคมพันที่คมพันคิดค้นขึ้นมานี่ค่ะ หมูแดดเดียว แล้วก็การนวดเป็นเวลานาน สิบห้า นาทีค่ะ ก็จะได้หมูแดดเดียวที่สีสวยนุ่มอร่อยน่ารับประทาน จะเป็นสีแดงอมชมพูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อร่อยอร่อยทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือข้าวสวยก็อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์คมพันรักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานใดก็ตาม ขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตนะ ก็ถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันค่ะ คุณพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ทุกงานทุกอาชีพเลยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆ ไปมาเติมพลังบวกให้กับ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ครูพันธ์ก็วิ่งแล้วนะคะ วิ่งสิบห้ารอบไปกับ หน้าบ้านไปหลังบ้าน เราไปทำโยคะอีกประมาณ นับประมาณหกร้อยครั้ง นับหนึ่งถึงหกร้อยค่ะ โยคะ ก็ทำให้หัวใจแข็งแรงนะคะ ออกกำลังกาย ถ้าไม่ติดภารกิจ คุมพันธ์ก็จะวิ่งทุกวันค่ะ ถือว่าเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบ รับผิดชอบต่อสุขภาพของตนเองค่ะ ต้องมีวินัยมีความรับผิดชอบ ถ้าครูพันธ์บอกว่า โอ๊ยวันนี้ไม่วิ่งหรอกขี้เกียจ แสดงว่าครูคำพันธ์ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่รักชีวิตตัวเองค่ะ เพราะนั้นถือว่าเป็นภาระที่ต้องทำหน้าที่ที่จะต้องทำเพื่อตนเองเพื่อสุขภาพของตนเองจะได้แข็งแรงค่ะ หัวใจก็แข็งแรงนะคะ สุขภาพก็ดี นะ ต้องวิ่งออกกำลังกายทุกวันค่ะ แต่ไม่ได้วิ่งเร็วอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าครูพันธ์ก็ อยู่ในวัย อาวุโสแล้วนะคะ ก็ต้องค่อยๆวิ่ง จะวิ่งเหมือนวัยรุ่นก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยว ได้รับอุบัติเหตุนะ ต้องค่อยๆวิ่งไปวิ่งกลับ แต่ก็ดีนะคะ วันใดที่ครูพันธ์ได้วิ่งเนี่ยคือ รู้สึกได้เลยว่า ว่า <coughs> ขออภัยค่ะ สดชื่นค่ะ ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็คือโอเค แล้วตอนคืนก็นอนหลับ สบายเลยค่ะ เพราะเราได้ออกกำลังกายค่ะ คุณสำริดก็ออกกำลังกาย ทำงานบ้านด้วย ถูบ้านถูอะไรก็ถือว่าเป็นการ ออกกำลังกายด้วยค่ะ หลายๆอย่าง เหงื่อไหลใครย้อยทุกวันเลยค่ะ เพราะว่างานเยอะ แต่เราก็ต้องทำ ต้องทำให้ได้ค่ะ ชีวิตหลังเกษียณ ชีวิตหลังเกษียณเนี่ยคุณพันธ์ก็ทำหลายอย่างค่ะ คลิปก็อัดต่อเนื่องนะคะ ทำคลิปทำช่อง YouTube ก็ต่อเนื่อง เพราะว่าคุณพันธ์ได้ ทำช่อง YouTube ตั้งแต่วันที่หนึ่ง ที่ทำจริงจังคือหนึ่งตุลาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำได้ประมาณปี ปีกับอีก ปีสี่เดือนค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ทำอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่พาพ่อไปหาหมอค่ะ ทำกับข้าวกับปลาให้คุณพ่อคุณแม่ทานวันละสามเวลาค่ะ ก็ดูแลท่าน ให้ท่านมีความสุข แล้วคุณพันธ์ก็ได้รับเกียรติจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะ ให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาประจำโมดูลที่ห้า โครงการคุรุพัฒนาค่ะ อบรม ครูที่เข้ามาอบรมในโมดูลที่ห้า ระบบออนไลน์ค่ะ ครูที่ยังไม่มีใบประกอบวิชาชีพนะคะ ก็ เข้ามาเรียนสามารถเข้ามาสมัครเรียน นะในระบบออนไลน์ของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะ ส่วนครูพันธ์ก็ได้รับมอบหมายจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ได้รับเกียรติถือว่าได้รับเกียรตินะคะ แล้วครูพันธ์ก็กราบขอบคุณทางสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะ ที่ท่านให้เกียรติครูพันธ์แล้วก็ให้โอกาสครูพันธ์ได้ใช้ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในด้านภาษาไทยนะคะ อบรมให้ความรู้กับผู้ที่เขารับการอบรม แล้วก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาด้วย เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้วยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทางสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาเป็นอย่างสูงนะคะ กุมพันธ์เอ่อ เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาประจำโมดูลที่ห้า รุ่นหนึ่งรุ่นสองผ่านไปเรียบร้อย ช่วงนี้ก็จะเป็นรุ่นสามกับรุ่นสี่นะคะ ได้ รับเกียรติจากคุรุสภานะคะ ให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาประจำโมดูลที่ห้า การใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษานะคะ อีกสองรุ่นนะคะ รุ่นรุ่นสามรุ่นสี่ คุณครูอำพันธ์ก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ ทำงานนะทำงานร่วมกับสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ซึ่งจริงๆแล้วครูอำพันธ์ก็ ทำงานร่วมกับสำนักงานเลขาธิการคุรุสภามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ โครงการ พัฒนาครูสู่คุณภาพผู้เรียนนะคะ Professional Learning Community นะคะ กุมพันธ์เป็นหัวหน้าเครือข่ายพัฒนาวิชาชีพครู ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีที่ครูพันธ์เกษียณอายุราชการเลย นะคะ ก็ทำงาน ได้มีโอกาสทำงาน ร่วมกับสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะ กุมพันธ์ก็จะปฏิบัติหน้าที่ ให้ดีที่สุดให้สมกับ ที่ได้ชื่อว่าเป็นครูนะคะ แล้วก็ที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา จะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เข้ารับการอบรม ให้มีจิตวิญญาณในความเป็นครู มีจรรยาบรรณวิชาชีพครู หากครูมีจรรยาบรรณวิชาชีพ ครูมีจิตวิญญาณในความเป็นครู กุมพันธ์เชื่อแน่ว่าเด็กอ่านออกเขียนได้แน่นอน แล้วก็เด็กจะมีคุณภาพนะคะ กุมพันธ์ก็จะ ทำงานให้เต็มตามศักยภาพนะคะ ถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็นการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ นะ เชิงรุก Active Learning นะคะ แล้วก็การสอน ภาษาไทยนะเทคนิคการสอนภาษาไทย แล้วก็การผลิตสื่อนวัตกรรม การสร้างพัฒนาเครื่องมือการวัดและประเมินผล นะรวมถึงเทคนิคการสอน นะคะครูพันธ์ก็จะถ่ายทอดให้กับผู้เข้ารับการอบรมนะคะ เต็มเวลาเต็มความสามารถนะคะ คำพันธ์ก็ ดีใจมากเลยนะคะที่ได้ทำงานต่อเนื่องนะหลังจากเกษียณอายุราชการแล้วก็ ยังได้รับเกียรติจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะให้ดำเนินให้ทำงาน ในสิ่งที่คุณครูคำพันธ์รัก นะก็คือจิตวิญญาณความเป็นครูถ่ายทอดความรู้นะให้กับ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ สอดครูพันธ์คลิปช่องครูพันธ์ก็จะสอดแทรกในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่น สอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมน้อมนำใจให้เป็นสุขนะคะ ความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาการทำคุณงามความดีการคิดบวก การแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ การ มีความเมตตากรุณาต่อน้องแมวต่อสัตว์ อันนี้ครูพันธ์ก็จะถ่ายทอดให้เห็นอยู่ในช่องครูพันธ์นะคะเพราะว่าขอบข่ายการจัดทำคอนเทนต์ ช่องครูพันธ์นี้จะมีหลายคอนเทนต์นะมีหลายประเด็นนะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามาเพิ่งเป็นสมัยเพิ่งเข้ามาใหม่ๆอาจจะยังไม่ไม่ทราบ นะท่านท่านติดตามไปเรื่อยๆนะท่านก็จะดู ได้ได้ทราบนะคะว่าช่องครูพันธ์มี หลายคอนเซปต์ นะหลายประเด็นนะคะ ที่จะถ่ายทอดให้กับ เอฟ ซี ได้ดูได้ชม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง การงานทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยความเพียร นะเราจะใช้อิทธิบาทสี่นะคะหลักธรรมอิทธิบาทสี่ ทำให้เราเป็นแนวทางในการทำงานให้เราประสบความสำเร็จ นะก็จะมีฉันทะคือความพอใจรักและพอใจในงานที่ทำ นะเราก็จะมีความสุขนะคะวิริยะก็คือความเพียรขยันความขยันหมั่นเพียรนะก็ส่งผลให้เราทำงานประสบความสำเร็จ จิตตะคือการตั้งใจจดจ่ออยู่กับงานที่ทำนะก็จะทำให้งานเราสำเร็จตามเป้าหมายนะคะสุดท้ายวิมังสาก็คือ คิดไตร่ตรองพิจารณาดูว่าเอ๊ะงานของเราบกพร่องตรงส่วนใดนะ พัฒนาปรับปรุงงานให้มีคุณภาพนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกุมพันธ์จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ วันนี้ไม่ได้ท่องบทอาขยานเพราะว่าดึกแล้วเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะแตกตื่นว่าเอ๊ะ กุมพันธ์เป็นบ้าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ จริงๆแล้วกุมพันธ์ก็ไม่ได้บ้านะคะ แต่ก็อยากจะถ่ายทอดให้กับ เอฟ ซี ฟัง เอฟ ซี ฟังบ่อยๆ เอฟ ซี จะจำได้นะคะเพลงที่กุมพันธ์ร้อง เพลงสระแล้วก็เพลงรอหันเพลงคำควบกล้ำต่างๆวันนี้ก็จะร้องเพลง อ่ะ เพลงตัวการันค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ การันไม่ทันทคาดเก่งกาจค่าเสียงอักษรเรียงร้อยมาเป็นคำกลอนจัดกันสอนสนุกสนานเราใจจัดกันสอนสนุกสนานเราใจสร้างสรรค์ประพันธ์เป็นเพลงบรรเลงสอนศิษย์เร็วพันมัธยัสถ์ซื่อสัตย์ชะกันให้เด็กนั้นจำกันให้ดี อัศจรรย์อัศจรรย์ตั้งครรภ์พืชพันธุ์ไพรสัน ควรวิเคราะห์ในคำสำคัญรถยนต์นั้นละมิโตการันไตรรงค์พระสงฆ์ธุดงค์บัตรบงประสงค์สุขสันต์ เวทมนต์ตรอการันดึกดำบรรละมิพอการันตั้งใจอ่านเขียนทุกวันปาฏิหาริย์ฉับพลันเรียนรู้ในตัวการันชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรีชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรี คิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีการันไม่ทันทคาดเก่งกาจค่าเสียงอักษรเรียงร้อยมาเป็นคำกลอนจัดกันสอนสนุกสนานเราใจจัดกันสอนสนุกสนานเราใจ สร้างสรรค์ประพันธ์เป็นเพลงบรรเลงสอนศิษย์เร็วพันมัธยัสถ์ซื่อสัตย์ชะกันให้เด็กนั้นจำกันให้ดี อัศจรรย์อัศจรรย์ตั้งครรภ์เผ่าพันธุ์พืชพันธุ์ไพรสัน ควรวิเคราะห์ในคำสำคัญรถยนต์นั้นละมิตอการันไตรรงค์พระสงฆ์ธุดงค์ บัตบงประสงค์สุขสันต์ เวทมนต์ตรอการันดึกดำบรรละมิพอการัน ตั้งใจอ่านเขียนทุกวันปาฏิหาริย์เหตุการณ์ฉับพลันเรียนรู้ในตัวการันชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรี ชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรี คิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีการันหรือเราเรียกว่าไม้ทันตคาตนะคะ คำที่มีตัวการันการันจะฆ่าเสียงพยัญชนะไม่ให้ออกเสียงนะคะแล้วก็บางคำก็ฆ่าเสียงสระด้วยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะเพลงตัวการันเป็นเพลงที่โคมพันประพันธ์ขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ